สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมารับน้องฟิวเจอร์นะครับ ซึ่งมาเรียนอนุบาลอยู่ที่ โรงเรียนพระกุมารนะครับ อันนี้ก็รอบที่สองแล้วนะ มาได้สองสามครั้ง แต่ทีนี้พ่อเอก็ยังไม่เคยมารับนะครับ แล้ววันนี้พ่อเอก็จะมามารับครั้งแรกเลย เวลาน้องฟิวเจอร์โตขึ้นน้องฟิวเจอร์ก็จะได้เห็นว่า มาแอบดูกันสิ
นี่เราห้องแรกเลย
ว่าน้องฟิวเจอร์ทำอะไรบ้าง
ฟังมืออยู่กระจก
เดี๋ยวพ่อเอจะมาแอบดู
ผู้ผู้เพิ่นเอิญอ่ะเพิ่นเรียนเฮา มาฟังเลย แล้ว
เปิดไปแล้ว ดูสิ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ฮัลโหลคุณแม่จ๋าลูกใครอ้าวคุณแม่กำลังมา สวัสดีครับพ่อด้วย คุณแม่กำลังเดินทางนะคุณแม่
ทำไมเงียบจังเลยลูก
ครับ
<laughs>
เก่ง นะรองเท้าลูกรองเท้า
ใส่รองเท้าก่อนครับ
รองเท้าผมอยู่ไหนครับ
นี่ลองเหมือนไม่ถูกทางนะทางนี้ เอ้าไม่ใช่ อืม น้องวินจะไปเล่นอะไรมาบินเล่นแป้งโดมา
น้องฟิวเจอร์ทาแป้งด้วย หอมไหมลูก
น้องวิ น้องวินจะไปเล่นแป้งโดมาแล้ว ทำไมมีแป้งโดติดเท้าด้วย นะ ใช่ไหม ไปไปเล่นของเล่นกัน
ไปเล่นของเล่นไหมลูกเราจะกลับบ้าน ฮะ
เล่นไหมเล่นรอพี่เฟรมไหม เล่นเหรอ ไป
เล่นจริงๆเหรอ
กระเป๋าก็ลากเองว่าให้เอาลากให้
ที่นอนเดี๋ยวที่นอนบ่ได้เอาอ่ะ
ที่หน้าบ้านสูงคุณแล้ว
อ๋อ